สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Tales รายการที่จะพาคุณไปสำรวจหุ้นดังทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกบริษัทที่เรียกว่าตำนานแห่งวงการเทคโนโลยีอย่าง IBM
ใช่ค่ะ หลายคนอาจคิดว่า IBM เป็นแค่บริษัทคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า แต่ความจริงแล้วเขาเป็นยักษ์ใหญ่ที่ปรับตัวมาเกินกว่า ร้อย ปี ตั้งแต่ยุคเครื่องบันทึกเวลา จนมาถึงยุค เอ ไอ Hybrid Cloud และ Quantum Computing ค่ะ
ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ครับ IBM เริ่มจากการรวมบริษัทเล็ก ๆ ที่ทำเครื่องชั่ง เครื่องเจาะบัตร และเครื่องบันทึกเวลา แล้วค่อยๆ พัฒนากลายเป็น International Business Machines ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่
และถ้าเรามองในประวัติศาสตร์ IBM เคยเป็นเบอร์หนึ่งของวงการคอมพิวเตอร์เมนเฟรม เป็นบริษัทที่รัฐบาล ธนาคาร และองค์กรใหญ่ทั่วโลกไว้ใจ ต้องใช้ระบบของเขาเท่านั้น
เรียกได้ว่าถ้าไม่มี IBM โลกดิจิทัลอาจเดินมาช้ากว่านี้หลายสิบปีเลยนะครับ
แล้ววันนี้ IBM หาเงินจากอะไรบ้าง จุดใหญ่ ๆ เลยก็คือ สาม เสาหลักค่ะ ซอฟต์แวร์ บวกคลาวด์เช่น Red Hat เอ ไอ Data Security Consulting and Integration ช่วยองค์กรเปลี่ยนผ่านดิจิทัล Infrastructure หรือ Mainframe แม้รายได้ลดลงแต่ยังเป็นหัวใจขององค์กรใหญ่
และที่น่าสนใจคือ IBM พยายามเปลี่ยนโมเดลรายได้ให้เป็น recurring revenue มากขึ้น เหมือนการเก็บค่าเช่ารายเดือน ไม่ใช่ขายฮาร์ดแวร์ชิ้นเดียวแล้วจบ
ใช่ค่ะ และยังลงทุนหนักใน Quantum Computing ซึ่งถ้าสำเร็จ IBM อาจกลับมาเป็นตัวจริงของนวัตกรรมอีกครั้งค่ะ
แต่ทุกธุรกิจก็มีความเสี่ยง อย่างแรกเลยคือ นโยบายภาษีของสหรัฐ โดยเฉพาะถ้าเกิดทรัมป์ สองจุดศูนย์
ถูกต้องค่ะ ถ้าทรัมป์กลับมาแล้วขึ้นภาษีนิติบุคคล หรือเพิ่มภาษีนำเข้าส่งออก ต้นทุนของ IBM ก็อาจสูงขึ้นทันที และอย่าลืมว่า IBM ยังพึ่งพิงสัญญาจากรัฐบาลสหรัฐด้วย การตัดงบประมาณอาจกระทบรายได้โดยตรงค่ะ
อีกด้านคือ สงครามและความตึงเครียดโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีน รัสเซียยูเครน หรือความขัดแย้งในตะวันออกกลาง สิ่งเหล่านี้กดดันทั้ง supply chain ค่าเงิน และการตัดสินใจลงทุนของลูกค้าองค์กรด้วย
และอย่าลืมคู่แข่งนะคะ Amazon Microsoft Google และ Nvidia ทุกคนวิ่งแข่งในตลาดคลาวด์และ เอ ไอ หมด ดังนั้น IBM ต้องหาตำแหน่งที่แตกต่างจริง
แต่ถ้ามองอีกมุม IBM ก็ยังมีจุดแข็งที่คู่แข่งเลียนแบบยาก นั่นคือความน่าเชื่อถือในตลาดองค์กร
ๆ ถูกต้องค่ะ ลูกค้าองค์กรใหญ่อย่างธนาคารและรัฐบาลไม่กล้าเปลี่ยนระบบง่ายๆ และตรงนี้ทำให้ IBM มีฐานที่มั่นคง รวมทั้ง Free Cash Flow ที่แข็งแรง
ถ้า Quantum Computing ของ IBM ก้าวกระโดดเมื่อไหร่ อาจกลายเป็น Blue Ocean ที่พลิกเกมเลยก็ได้นะครับ
ดังนั้นหุ้น IBM อาจไม่ใช่ดาวรุ่งพุ่งแรงแบบ Nvidia แต่คือยักษ์ใหญ่ที่ยังหายใจอยู่ แข็งแรง และพร้อมจะกลับมาเสมอ
ถูกต้องครับสำหรับนักลงทุน IBM อาจเป็นหุ้นที่ให้ความมั่นคงระยะยาว มากกว่าการเก็งกำไรสั้นๆ แต่ถ้าเจอจังหวะดีๆ ก็ยังมีโอกาสเติบโตจากคลาวด์ เอ ไอ และควอนตัม
และนี่ก็คือภาพรวมเชิงลึกของหุ้น IBM ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้มุมมองใหม่ๆ ไปประกอบการลงทุน
อย่าลืมกดติดตาม Money Tales แล้วเจอกันตอนหน้า
กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุนสวัสดีค่ะ